สวัสดีครับ <coughs> มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะครับ ใน ค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันอังคารนะครับ วันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ วันนี้ฟุตบอลเยอะเลยนะครับ มีให้เลือกเชียร์กันมากมายในส่วนของเกมทีมชาตินะครับ ก็จะมีทั้งเกม กระชับมิตรนะครับ มีฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกในโซนต่างๆนะครับ ทั้งเอเชีย อเมริกาเหนืออเมริกาใต้โซนยุโรปนะครับ แล้วก็จะมีพวกเอเชียนคัพด้วยนะครับ แล้วก็อีกมากมายเลย คือวันเนี้ย ฟุตบอลมีให้ติดตามกันเพียบเลยนะครับ แต่ว่าหนึ่งคู่ที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้แล้วกันนะ ไปดูดีดีกว่าครับ ชาติมหาชนอย่าง อังกฤษนะครับ ผมก็ เป็นทีมที่ต้องบอกว่ามีแฟน ชาวไทยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้อังกฤษไม่ได้เตะครับบอลโลกนะครับ จะเป็นเกมกระชับมิตรนะครับ โดย วันนี้ตามโปรแกรมเนี่ยจะเล่นในบ้านนะครับ เจอกับเซเนกัลนะครับ ในเวลา ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ก็อังกฤษ เกมล่าสุดนะครับ ก็อาจจะเก็บชัยชนะมาได้นะครับ หนึ่งศูนย์ ในการเจอกับอันดอร่า แต่ว่าก็น่าจะทำให้หลายๆคนผิดหวัง เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือ อันดอร่าเป็นทีมสมันน้อยนะครับ ปกติแล้วคือเจออังกฤษเนี่ยก็จะโดนยิงยับตลอดเลย แต่ว่า ล่าสุด อังกฤษชนะแค่ลูกเดียวนะ แล้วก็ ทำให้หลายๆคนผิดหวังนะครับ ก็ถือว่าจริงๆ ถ้าเกิดมองในเรื่องของผลงานนะครับ ก็ทูเคิลคุมทีมมาสามนัดแล้ว ก็ชนะรวดนะครับ แล้วก็ไม่เสียประตูเลย ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ แต่ว่าจริงๆ อังกฤษ เกมก่อนเนี่ย โอกาสเข้าทำโอกาสลุ้นทำประตูเยอะมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่เฉียบคมเอง นะครับทำให้ ชนะแค่ลูกเดียวนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องครับ แต่ว่าเจอกับงานที่หนักกว่าเดิมก็คือเซเนกัลครับ มาจาก โซนแอฟริกา ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมดังนะของทวีปเลยนะ ผู้เล่นชุดนี้ครับที่ติดมาดังๆก็มีอยู่หลายคนนะครับนิโคลัสแจ็คสันนะครับบูยาอาบูลาเยเดียจากลาซิโอนะครับ มี อ่าอีกหลายคนเลยนะครับ มีปาร์คมาตาซาจากสเปอร์ นะครับ มีอีซ่ากานาเกจากเอเวอร์ตันนะครับ มีลามินกามาร่าจากโมนาโกอะไรอย่างนี้นะครับ มี คาริดูคูลิบารีครับจากอัลฮิลาลซึ่งก็เป็นจอมเก่าอยู่แล้วนะต้องบอกว่าเป็นทีมที่ นักเตะค่อนข้างดีนะ แต่ว่าชุดนี้ไม่มี ซาดิโอมาเน่ครับไม่ได้ติดโผมานะอาจจะขาดความน่ากลัวไปในเรื่องของแนวรุกนะ แต่ว่าจริงๆก็เป็นทีมที่ค่อนข้างน่ากลัวนะ มีความแข็งแกร่งในเรื่องของกายภาพ แล้วก็สรีระ แล้วก็ต้องบอกว่าลูกกลางอากาศกับความเหนียวแน่นแข็งแกร่งเนี่ยก็น่าจะสู้กับอังกฤษได้นะครับ คืออังกฤษเจอกับเซเนกัลมาที่ผ่านมาก็ในอดีตนะครับ เจอมาก็บ่อยนะ อย่างปี อย่างปี ล่าสุดที่เจอกันก็คือ สามปีที่แล้วนะครับ อังกฤษชนะไป สามศูนย์ เพราะว่าเกมนี้ผมผมผมมองว่าอังกฤษก็อาจจะเหนือกว่านะในเรื่องของดีกรีตัวผู้เล่น แล้วก็การได้เล่นในบ้านของตัวเอง แต่ผมคิดว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนลองทีมครับผมว่าจริงๆยังมีหลายๆอย่างที่นักเตะต้องปรับจูนต้องอ่า ระบบใหม่อะไรของเขาต่างๆนะแท็กติกอะไรต่างๆ มองว่าต่อให้ตัวผู้เล่นจะดีขนาดไหนก็ตาม ผมมองว่าก็ยังไม่ อ่าอาจจะเข้าที่เข้าทางได้ช้าหน่อย ผมว่าเกมนี้ก็ อ่าอังกฤษก็มีโอกาสชนะแหละ แต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ยิงขาดหรอก เพราะเซเนกัลแข็งก็แข็งแกร่งไม่เบาเหมือนกันนะ เพราะว่าเกมนี้ ฟันธงแล้วกันครับ อังกฤษชนะได้ แต่ผมมองว่าอาจจะอาหืดจับนะ อาจจะเป็น หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองหนึ่ง นะ เผลอๆก็อาจจะจบด้วยที่ผลเสมอก็เป็นได้นะครับผมก็ผมมองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะออกมาแบบนี้นะครับผม อ่ะ และนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ